กลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะคะ ทางฝั่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ค่ะ ได้มีโอกาสหารือกันทางโทรศัพท์ เป็นแบบทางไกลนะคะ กับต้องบอกว่าเป็นแคนดิเดตของคนที่จะมาดำรงตำแหน่งผอ ดับเบิลยู ที โอ นะคะ ผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกนั่นเองนะคะ ก็มีการคาดหมายกันว่าเธอคนนี้จะขึ้นดำรงตำแหน่งนะคะ จะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ดำรงตำแหน่งผอของ ดับเบิลยู ที โอ ด้วยก็เลยทำให้ทางคุณจุรินทร์ได้มีโอกาสพูดคุยกัน นั่นก็คือพูดคุยกับนางเอ็นโกซีโอเคนโจอีเวล่านะคะ เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไนจีเรีย คุยกันทั้งระดับเรื่องของการผลักดันองค์การการค้าโลกด้วย แล้วก็ในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจกับไนจีเรียนะคะ ไทยกับไนจีเรียนั่นเอง ทางคุณจุรินทร์ค่ะก็บอกว่าหลังจากที่ได้มีการหารือกันนะคะ ผ่านระบบโทรศัพท์ทางไกลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยสองฝ่ายก็ได้หารือกันเกี่ยวกับสถานการณ์การค้าโลก รวมไปถึงเศรษฐกิจการค้าระหว่างไทยแล้วก็ไนจีเรียค่ะ โดยได้หารือเพื่อผลักดันการทำความตกลงทางการค้าระหว่างไทยกับไนจีเรีย เพื่อให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมทางการค้าหรือว่า Joint Trade Committee นะคะ เจ ที ซี โดยเร็วค่ะ ซึ่งตอนนี้ เจ ที ซี เนี่ยจะช่วยกันแก้ปัญหา แล้วก็อุปสรรคทางการค้าระหว่างไทยกับไนจีเรีย แล้วก็หวังว่าจะสามารถขยายการค้าการลงทุนเพิ่มต่อกันมากขึ้นนะคะ ไทยก็มีการขอให้ไนจีเรียค่ะช่วยผลักดัน การปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปองค์การการค้าโลก แล้วก็เร่งรัดประเด็นสำคัญ สาม เรื่อง คือการเกษตรอุดหนุนประมง แล้วก็พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อเป็นนกลไกที่ประเทศสมาชิกจะได้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง แล้วก็ตอบโจทย์การค้าโลกที่เปลี่ยนไปด้วยทางคุณจุรินทร์เนี่ยบอกว่าขณะนี้ ดับเบิลยู ที โอ อยู่ระหว่างกระบวนการคัดเลือกคนที่จะมาแต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่นะคะของ ดับเบิลยู ที โอ ก็คาดว่าจะทราบผลการสมัครภายในปลายปีนี้ หรือว่าต้นปีหน้า ตอนนี้แคนดิเดตก็ตามข่าวก็บอกว่าเหลือน้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านของ เอ็นโกซี โอเคนโว อีเวล่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตเป็นตัวเต็งเลยก็ว่าได้ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับไนจีเรียค่ะ ปัจจุบันไนจีเรียเป็นคู่ค้าอันดับที่ ห้าสิบห้า ของไทยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ การค้าระหว่างกันมีมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดหกเก้า ล้านบาท ไทยส่งออกไปไนจีเรียมูลค่า หกพันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดห้าสาม ล้านบาท แล้วก็นำเข้านะมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบสองจุดหนึ่งหก ล้านบาท คาดว่าในอนาคตค่ะ ไทยจะสามารถผลักดันการส่งออกสินค้าที่มีศักยภาพได้ไม่ว่าจะเป็นข้าว ผลิตภัณฑ์ยาง เม็ดพลาสติกนะคะ เคมีภัณฑ์ รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ เครื่องสำอาง แล้วก็สบู่นะคะ เพื่อเพิ่มยอดการส่งออกแล้วก็รายได้ ผ่านการขยายความร่วมมือทางการค้า แล้วก็เศรษฐกิจระหว่างประเทศด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ และอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ ยังมีวิดีโอที่น่าสนใจให้ได้ชมกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆ แล้วก็เข้าไปได้ใน Facebook ที เอ็น เอ็น Live ค่ะ ช่องทางการรับชมของเรายังมีอีกหลากหลายช่องทางง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้แหละค่ะ